บ่หลายหรอกชั่วโมงนึงเออ
น้ำหนักร้อยห้าสิบกิโล
ถ้าเอ๊ะอ่านนี่ชั่วโมงนึงเดินได้กี่กิโล
น้ำหนักร้อยห้าสิบกิโล
ดูรถเดินนี่เป็นคนเป็นคนหล่อมากเลย
อยากลดลงกี่กิโลฮะ
อยากให้มันเหลือแปดสิบกิโลครับ
แปดสิบจากวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ร้อยห้าสิบกิโล
ร้อยห้าสิบ
รู้สึกรู้สึกดีเดินเดินคล่องไหมอ่ะ
ครับ
นี่นี่ทำให้แล้วนะนี่คือมีวิธีเดียวนะ
ครับ ครับ
ที่ที่จะที่จะให้มันผอม
ครับ
คือ ยกยกหล่อกว่าผมอีก ผมว่าหล่อแล้วนะนี่แล้วหล่อกว่าผมอีก
ครับ ครับ
อยู่ได้ อยู่ได้อยู่สบาย คือว่าทำแล้วเป็นหมอเป็นอะไรอยู่ คือร่างก็ดี แข็งแรงอยู่ดี อายุเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสอง เป็นทหาร เป็นทหาร
เกณฑ์แล้วเหรอเกณฑ์ ที่พัก
โตปัญจกะทุนังทิกวานะโมพุทธายะวันทนังนะกาโลปุกุสันโตโมกาโลโกนะโมพุทธาโลกัสสโปโตทากาโลโกตโปพุทโธยะกาโล อริยเมตไตโยปัจจพุทธานามังนามัง โสโลกธรรมามีสังฆโลกธรรมังโลสังฆมังพระเจ้าประเสริฐเปิดโลกคาถาพุทโธอรหังโมเปิดพระละนะโมที่พุทธาโนพุทโธสังฆ